มาดูต่อกันเลยนะคะที่ข้อ 6 กำหนดให้เวกเตอร์ u และ เวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ซึ่ง ขนาดของ u v ไม่เท่ากับ ขนาดของ u คูณขนาดของ v ถ้าเวกเตอร์ a วงเล็บ 2v ลบ u บวก 4u เท่ากับ b วงเล็บ 3u บวก 2v แล้วค่าของ 3a บวก 2b เท่ากับข้อใด ในข้อนี้เป็นโจทย์เรื่องเวกเตอร์ มีสิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือพวกทฤษฎีของเวกเตอร์เล็กน้อย แล้วก็การ dot เราจะมาทวนเรื่องเวกเตอร์กัน เวกเตอร์คืออะไร เวกเตอร์คืออะไร เวกเตอร์คือ สิ่งที่บอกขนาดและทิศทางถูกต้องไหม เวกเตอร์คือสิ่งที่บอกขนาดและทิศทาง เราจะรู้อะไรต่อ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเวกเตอร์จะมี2ประเภท ประเภทที่1คือ เวกเตอร์อิสระ หรือว่า free vector ละกัน free vector เป็นยังไง free vector ก็เป็นพวกแบบเนี้ย ก็เป็น อะไรพวกแบบเนี้ย นี่เวกเตอร์อยู่ อันนี้จะเป็น free vector แล้วขนาดของเวกเตอร์ u คืออะไร ขนาดของเวกเตอร์ u ก็คือความยาวอันนี้ใช่ไหม แล้วต่อไปชนิดที่2คือ fixed vector Fixed vector มันจะต่างกับ free vector ตรงไหน Fixed vector จะเป็นแบบนี้ ปลายหัวลูกศรนี้จะเป็น หางหัวลูกศรจะเป็นแบบนี้ แล้วอันนี้จะกำหนดตายตัวว่าคือคู่อันดับอะไร มันจะกำหนดตายตัว แต่ free vector มันไม่ได้กำหนดตายตัวถูกต้องไหม ถ้าพี่เขียนอันนี้เป็นเวกเตอร์ u เราจะรู้ว่าเวกเตอร์ u เท่ากับอะไร เวกเตอร์ u คือ เราต้องเอา ปลายลูกศรมาลบ ต้นลูกศรถูกต้องปะ นี่คือเวกเตอร์ u ใช่ไหม เป็น ij อันนี้คือเวกเตอร์2มิติใช่ไหม มีมิติ i กับมิติ j หรือเราจะเขียนอีกรูปหนึ่งก็คือ แบบนี้ถูกต้องเปล่า อันนี้ก็คือ fixed vector เวกเตอร์มี2ชนิดคือ free vector กับ fixed vector free vector คือแค่เป็นเวกเตอร์แบบนี้ไม่มีจุดปลายตัว ซึ่งต่างจาก fixed vector fixed vector จะมีจุดกำหนดเลยว่าตรงไหนจุด A ตรงไหนเป็นจุด B ลากจากไหนไปถึงไหนเท่านั้น ต่อไปมาดูต่อ ถ้าเราต้องการหาเวกเตอร์1หน่วย การจะหาเวกเตอร์1หน่วยได้เราต้องทำอะไร การหาเวกเตอร์1หน่วยนะ น้องๆก็แค่เอา เวกเตอร์ นั้นหารกับขนาดเวกเตอร์ เราก็จะได้เวกเตอร์1หน่วยออกมา เนื้อหาที่ต้องรู้ต่อไปก็คือการ dot เวกเตอร์ เมื่อเวกเตอร์ dot กันใช่ไหม เราจะได้ปริมาณเป็น ปริมาณสเกลาร์หรือว่าเป็นเลขออกมา เป็นตัวเลขจำนวน ซึ่งจะเป็นสมาชิก ของจำนวนจริง เวลาเราเอาเวกเตอร์มา dot กัน เมื่อเวกเตอร์ dot กับเวกเตอร์ จะได้เป็นปริมาณสเกลาร์ซึ่งเป็นสมาชิกของจำนวนจริง ถ้าเราเวกเตอร์มา dot กัน อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเวกเตอร์ถูกต้องไหม dot กันแบบนี้เราจะได้อะไร มันก็ได้กลายเป็น AC บวก BD ถูกต้องไหม ต่อไป เวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v เท่ากับอะไร ก็เท่ากับ ขนาดเวกเตอร์ u คูณขนาดเวกเตอร์ v แล้วก็คูณ cos เทตา เซตาคือมุมที่มันทำกัน ระหว่างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v มุมที่มันทำกันน่ะ จะอยู่ในรูปแบบแค่3แบบก็คือ หางต่อหาง หัวต่อหัว และแบบสุดท้ายก็คือ หางต่อหัว มุมจะอยู่ใน3รูปนี้เท่านั้นนะที่เราเอามาใช้ได้ก็คือหางต่อหางหัวต่อหัวแล้วก็ หัวต่อหางอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นมุมแบบอื่นที่เขาหลอกมาคือเราจะใช้ไม่ได้นะ แล้วสิ่งต่อไปที่เราต้องรู้คือ ถ้าเรารู้ว่า เวกเตอร์ u ตั้งฉากกับเวกเตอร์ v แสดงว่าอะไร แสดงว่า u dot v จะเท่ากับ0ทำไมเราถึงรู้ว่า u dot v เท่ากับ0ตั้งฉากแสดงว่าทำมุมกันกี่องศา90องศาใช่ไหม แล้ว cos 90องศามีค่าเท่ากับ0ถูกต้องปะ ก็เลยทำให้เมื่อ u กับ v ตั้งฉากกันเราจึงได้ว่า u dot v จึงเท่ากับ0ต่อไป เราก็จะเอาเวกเตอร์มา cross กัน การเอาเวกเตอร์มา cross กัน เวกเตอร์ cross เวกเตอร์ สิ่งที่เราได้ออกมา ก็จะเป็น เวกเตอร์ ถูกต้องไหม แต่ที่เราได้มันจะเป็นเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับระนาบของเวกเตอร์ที่มา cross กัน เข้าใจไหมแบบ อย่างเช่น อันนี้ คือเวกเตอร์ u อันนี้เวกเตอร์ v ถ้าเรามา cross กันอะเวกเตอร์ที่เราได้ จะเป็นเวกเตอร์แบบนี้ ซึ่งมันตั้งฉาก กับระนาบ u กับ v ต่อไป การ cross เวกเตอร์ก็จะต่างกับ การ dot เวกเตอร์ถูกต้องไหม ถ้าเราเจอแบบนี้ เราจะต้องทำยังไง เมื่อเราเอามา cross สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องหา det ใช่ไหมในเอาไปเกี่ยวโยงกับเรื่องเมทริกซ์ เนี่ยก็ จะกลายเป็นการหา det แบบนี้ ไม่ได้สิ เอาเขียนใหม่แป๊บนึงนะ การ cross เอามาดูที่3เมื่อดูแบบ3มิติพี่คิดว่าน้องๆน่าจะเข้าใจมากกว่า เนี่ยเมื่อเรามาคอร์สกัน มันก็จะได้กลายเป็น major จำได้ไหมว่า major คืออะไรในเรื่องของเมตริก ถ้าเราต้องการหา cross แบบนี้ เราก็ปิดแถวอันนี้ แล้วก็ใช้วิธีหา det ปกติ คืออันนี้ก็ปิดแถวที่1ไป แล้วเราก็หา det เข้าใจไหม หา det ก็เนี่ย เอาเนี่ย b คูณกับ f ลบ c คูณกับ e ส่วนหาต่อไปก็ปิดแถวที่2 แล้วก็เอา a คูณกับ f ลบ c คูณกับ d แล้วก็เติมเครื่องหมายลบข้างหน้าด้วย แล้วต่อไป อันสุดท้าย เราก็ปิดแถวสุดท้าย แล้วก็เอา a คูณกับ e ลบ b คูณ d แค่นั้นแหละสำหรับการ cross เวกเตอร์3มิติที่เราต้องรู้ต่อก็คือ เวลาเราหา u cross v มันจะได้ออกมาเป็นเวกเตอร์ถูกต้องไหม เราก็จะใช้เป็นการหาขนาดของ u cross v จะได้กลายเป็นเวกเตอร์ u คูณกับขนาดเวกเตอร์ v แล้วก็ sin theta เวลา cross จะเป็น sin ถูกต้องไหม แล้วเวลา dot จะเป็น cos เช่นเดียวกันมุม มันก็จะมีแค่แบบหางต่อหาง แล้วก็หัวต่อหัว ให้น้องๆรู้แค่นี้ก่อนละกันสำหรับเรื่องเวกเตอร์ที่จะทำในข้อนี้ อ้าวดูโจทย์ เป็นเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v เวกเตอร์ขนาดของเวกเตอร์ u dot ขนาดเวกเตอร์ v ไม่เท่ากับขนาดเวกเตอร์ u คูณขนาดเวกเตอร์ v แล้วเขาก็ให้สมการเวกเตอร์มา แล้วเขาก็ต้องการหา ค่าของ 3a บวก 2b เราจะทำได้เราก็ต้องหาค่าของ a กับ b ออกมาใช่ปะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กันมาก่อน อันแรกสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือขนาดของ u dot กับขนาดของ v ไม่เท่ากับ ขนาดของ u คูณกับขนาดของ v นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้ จากสิ่งที่โจทย์ให้มาทำให้เรารู้อะไร สิ่งที่เรารู้จากโจทย์ให้ เรารู้ว่า ขนาดของ u v คืออะไรใช่ไหม ขนาดของ u v ก็เท่ากับขนาด u คูณขนาด v คูณ cos เซตาถูกต้องไหม สิ่งที่โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่ามันไม่เท่ากัน ก็แสดงว่า cos เซตา ไม่เท่ากับ1แน่นอน ถูกต้องปะ เพราะจากสิ่งที่เขาบอก ทำให้เรารู้ว่า cos เซตาไม่เท่ากับ1นั่นหมายความว่าอะไรได้บ้าง มันก็จะหมายความว่า มุมเซตาจะไม่เท่ากับ0องศา หรือว่า180องศา ถูกต้องไหม สิ่งที่เรารู้ได้ทันทีก็คือ เวกเตอร์ u ไม่ขนาน เวกเตอร์ v ก็คือ เวกเตอร์ u ไม่ขนาน เวกเตอร์ v นี่คือสิ่งที่เราได้จากบรรทัดนี้ สิ่งที่เราต้องรู้ต่อมา คืออะไร น้องๆรู้จักทฤษฎีนี้หรือเปล่า ทฤษฎีบทว่าด้วยการไม่ขนานของเวกเตอร์ ใครจำไม่ได้จดไปนะ ทฤษฎีบทการไม่ขนาน กันของเวกเตอร์ ก็คือ กำหนดให้ เวกเตอร์ u ไม่ใช่เวกเตอร์0และเวกเตอร์ v ไม่ใช่เวกเตอร์0เราจะได้ว่า ถ้า เวกเตอร์ u ไม่ขนาน กับเวกเตอร์ v และ a คูณเวกเตอร์ u บวก b คูณเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์0แล้ว a เท่ากับ0และ b เท่ากับ0ทำไมเราถึงใช้ ทฤษฎีบทนี้มา อ้าวมาดูอันนี้ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาคือสมการเวกเตอร์อันนี้ใช่ไหม แล้วสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มา นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้ถูกต้องไหม สิ่งที่เราต้องทำก็คือ กระจายเจ้าพวกนี้ กระจายไปไหมเอาแยกข้างนั่นแหละ ย้ายข้างมา เราจะย้ายข้างให้ฝั่งหนึ่งเป็น0สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ เอา u มาอยู่กับ u ใช่ไหม แล้วก็เอา v ไปอยู่กับ v กระจายก่อนแล้วกัน ก็เอาสัมประสิทธิ์หน้าเวกเตอร์ u มาให้หมด 4แล้วก็เอาสัมประสิทธิ์หน้าเวกเตอร์ v เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ ถูกต้องไหมน้องๆลองเช็คความถูกต้องดูนะ พอได้แบบนี้ จากทฤษฎีการไม่เท่ากันใช่ไหมทีนี้เราก็เห็นได้แล้วว่ามันกลายเป็นเวกเตอร์ศูนย์ ที่ข้างนี้ถูกต้องไหม แล้วจากทฤษฎีบท การไม่ขนานกัน ของเวกเตอร์ คือเรากำหนดให้ เจ้าเวกเตอร์พวกนี้ มันไม่เท่ากับศูนย์ทั้งสองตัวใช่ไหม แล้วเราก็รู้ด้วยว่าเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ก็ไม่ขนานกัน แต่ พอเอามาย้ายข้างมันให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์ มันกระทำกันมันมาบวกกันแล้วมันได้ศูนย์ก็แสดงว่าสัมประสิทธิ์หน้า u ต้องเท่ากับศูนย์และสัมประสิทธิ์หน้า v ก็ต้องเท่ากับศูนย์ใช่ปะ ทำให้เราได้สมการ ระบบสมการสองสมการถูกต้องไหม ระบบสมการสองสมการที่เราได้ก็คือ4ลบ a ลบ 3b เท่ากับ0แล้วก็ 2a ลบ 2b เท่ากับ0อันนี้เป็นสมการที่1แล้วอันนี้เป็นสมการที่2เพียงเท่านี้เราก็แก้หาค่า a กับค่า b ได้แล้วถูกต้องหรือเปล่า เราก็มาแก้หาสมการกันเลย น้องจะแก้ยังไง ก็แค่เอานี้หาร2ตลอดแล้วกันเนาะเราก็จะได้กลายเป็น a ลบ b เท่ากับ0ใช่ไหม แล้วเราก็เอาสมการ2อันนี้มาบวกกัน เราก็จะได้ว่า 4 ลบ 4b เท่ากับ 0 แสดงว่า b เท่ากับ 1 นี่คือสิ่งที่เราได้จากการแก้สมการ ต่อไปเมื่อ b เท่ากับ 1 a ลบ b เท่ากับ 0 ก็แสดงว่า a ก็ต้องเท่ากับ 1 ด้วย ถูกต้องไหม เราได้แล้วใช่ไหม สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ต้องการ 3a บวก 2b เราก็รู้แล้วว่า a เท่ากับ 1 b ก็เท่ากับ 1 3บวก2เท่ากับ 5 ข้อนี้ก็ตอบช้อยที่ 3 คือ 5 เป็นไงโจทย์ข้อนี้มันก็ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่น้องๆที่ต้องรู้ก็คือ ทฤษฎีบทการไม่ขนานกันของเวกเตอร์ถูกต้องไหม จากสมการเวกเตอร์ที่เขาให้มาเราก็ต้องจัดให้ข้างหนึ่งกลายเป็นเวกเตอร์0โดยการย้ายฝั่งนี้มาเหมือนการแก้ระบบสมการธรรมดา พอเราย้ายข้างมาเหมือนการแก้ระบบสมการธรรมดาทำให้ข้างหนึ่งเป็น0แล้ว เราก็มาเชื่อมกับทฤษฎีบทการไม่ขนานกันของเวกเตอร์ก็คือ กำหนดให้ u เวกเตอร์ u ไม่เท่ากับ0และเวกเตอร์ v ไม่เท่ากับ0จะได้ว่าถ้าเวกเตอร์ u ไม่ขนานกับเวกเตอร์ v และ a คูณเวกเตอร์ u บวก b คูณเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์0แล้ว a จะต้องเท่ากับ0และ b จะต้องเท่ากับ0ส่วนที่เราต้องรู้อีกอย่างก็คือการ dot กันของเวกเตอร์ถูกต้องไหม เวลาเวกเตอร์ dot กัน u dot v เท่ากับขนาด u ขนาด v คูณ cos theta โจทย์ที่เขาบอกสำหรับข้อนี้เขาบอกเราว่าอะไร สิ่งที่เขาให้เรามาก็คือขนาดของ u dot v ไม่เท่ากับขนาด u คูณขนาด v สิ่งที่เราได้ต่อไปทำให้เรารู้ว่าขนาด cos theta ไม่เท่ากับ1เราจึงแน่นอน มั่นใจได้เลยว่า เวกเตอร์ u ไม่ขนานกับเวกเตอร์ v สำหรับข้อนี้สิ่งที่เรารู้ก็มีแค่นี้คือรู้ว่าเวกเตอร์ dot กันคิดยังไง สมการเวกเตอร์ที่เขาให้มาสามารถจัดค่าได้แล้วก็ สามารถ ทำแบบ ให้ เอา u มาด้วยอยู่ด้วยกันเอา v มาอยู่ด้วยกันแล้วทีนี้ก็แยกสัมประสิทธิ์หน้าพวก u กับหน้า v ออกมา แล้วก็แค่รู้ทฤษฎี การไม่ ขนานกันของเวกเตอร์ แค่นี้สำหรับข้อนี้